ทำการบ้านถึงไหนแล้วลูก
หนูทำใกล้เสร็จแล้วค่ะ
หืม ใกล้เสร็จแล้วเหรอ
ใช่ พ่อรู้จักวัดแก่งคอยไหม เพื่อนๆหนูไปมา แล้วเล่าให้หนูฟังเรื่องประวัติความเป็นมา
พ่อไม่รู้จักลูกพ่อไม่เคยไปเลยแก่งคอยที่ไหนที่บ้านเราใกล้ๆนี่นะ
ใช่
ไหนเล่าพ่อฟังสิลูกว่ามันเป็นยังไง
เดี๋ยวหนูจะเล่าให้ฟังเอง วัดแก่งคอยนั้นตั้งอยู่ที่ตำบลแก่งคอย อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี ใช้เวลาการเดินทางแค่ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร ยี่สิบสี่ นาทีเอง และแล้วเราก็มาถึงวัดแก่งคอยแล้วค่ะ เขาจะมีดอกไม้ธูปเทียนไว้ให้สักการะด้านในค่ะ วัดแก่งคอยนั้นเป็นวัดเก่าแก่สร้างขึ้นเมื่อพระพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบ มีชื่อเดิมว่าวัดแร้งคอย เหตุที่ชื่อนี้ก็เพราะเมื่อยุคสมัยบ้านเมืองมีความเปลี่ยนแปลง ได้มีการตัดไม้ทำลายป่า ส่วนนกอีแร้งได้พากันอยู่บริเวณริมตลิ่งแม่น้ำป่าสัก เมื่อชาวบ้านเห็นเช่นนั้น จึงพากันเรียกว่าที่แร้งคอย วัดแห่งนี้มีหลวงพ่อลาเป็นเจ้าอาวาสช่วงที่เกิดสงครามโลกครั้งที่สอง หากใครอยากสักการะหลวงพ่อลาสามารถซื้อดอกไม้ธูปเทียนได้ที่จุดบริการ ส่วนใครนำรถยนต์ส่วนตัวมาละก็สามารถจอดรถไว้ที่ลานจอดรถทางด้านหน้าของวัด เสร็จจากการสักการะหลวงพ่อแล้วก็จะเจอกับอนุสรณ์สถานสงครามโลกครั้งที่สอง โดยสร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์แด่ผู้เสียชีวิตสงครามมหาเอเชียบูรพา สถานที่ต่อไป พระมหาเจดีย์ศรีป่าสักที่สร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่เก้า ช่วงมีพระชนมายุ แปดสิบ พรรษา ซึ่งองค์พระธาตุมีสีขาวตั้งอยู่ด้านหลังของวัด เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวัดดังและสำคัญแห่งจังหวัดสระบุรีเลยก็ว่าได้ ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสแวะมาเที่ยว ขอบอกว่าอย่าลืมแวะไปไหว้พระสักการะพระมหาเจดีย์ศรีป่าสัก เพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยนะ ได้บุญแล้วยังเป็นการอนุรักษ์วัดเก่าแก่ให้ลูกหลานได้เรียนรู้อีกด้วย ขอบคุณค่ะ